สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรคำนวณสองตัวล่างแบบสี่ชุดตรง ซึ่งเป็นสูตรโค้งสุดท้ายที่เราจะมาคำนวณกัน งวดนี้ก็จะเป็น งวดที่หก สำหรับสูตรนี้เดินมาแล้วห้างวดนะครับ เราก็จะมาคำนวณดูกันตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สูตรนี้จะเป็นสถิติครับที่สูตรนี้เริ่มเดินที่งวดที่ออกสาม สองอันนี้จะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ในงวดแรกครับสำหรับสูตรหลักสิบสูตรนี้ครับ ทำให้สามกับสี่หลักหน่วยได้เจ็ดกับสอง จับคู่ออกมาได้สี่ชุดครับ ในงวดแรกครับ ออกที่ชุดสาม สองคือชุดนี้นะครับตรงๆนะครับ ทีนี้งวดต่อมาในงวดที่สองครับ สิบแรกสูตรนี้ในงวดที่สองได้สามกับสี่หลักหน่วยได้หกกับหนึ่ง นำสองสูตรจับคู่กันจะได้สี่ชุดนี้นะครับออกที่ชุดสาม หกคือชุดนี้ นะครับถูกเป็นสองงวดครับ ทีนี้งวดต่อมา งวดที่สามครับหลักสิบได้แปดกับเก้าหลักหน่วยได้ศูนย์กับห้านำสองสูตรจับคู่กันก็จะได้สี่ชุด ผลออกแปด ห้า มาที่ชุดนี้ครับ ก็ถูกเป็นสามงวด ทีนี้งวดต่อมาครับงวดที่สี่หลักสิบได้เก้ากับศูนย์หลักหน่วยได้หกกับหนึ่งนำสองสูตรเดินดีจับคู่กันก็จะได้สี่ชุดออกศูนย์ หก ถูกเป็นสี่งวดครับ สี่สูตรนี้ครับเดินมาแล้วห้างวดติด อ่านี่จะเป็นแบบสี่ชุดตรงนะครับงวดที่ห้าที่ผ่านมาครับหลักสิบสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดหลักหน่วยได้สองกับเจ็ดครับนำสองสูตรเดินดีจับคู่กันก็ได้สี่ชุดออกแปด เจ็ด มาที่เลขชุดแปด เจ็ดคือชุดนี้ครับตรงๆเลยเนาะถูกเป็นห้างวดนะครับสี่ที่งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกที่เราจะมาคำนวณกันนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวครับซึ่งเป็นสูตรโค้งสุดท้ายครับในคลิปนี้นะครับ เป็นสูตรโค้งสุดท้ายนะแบบสี่ชุดตรงนะครับ ในคลิปนี้ก็พร้อมกับสูตรเก่าครับพร้อมกับสูตรเก่า สถิติสูตรเก่าอันนั้นหกงวดนะครับ คลิปนี้เราจะมาเทียบกับสูตรเก่านะครับสูตรเก่าอันนี้คือ จะเป็นแบบสี่ชุดนะครับ สูตรเก่าสูตรนี้ครับเดินมาแล้วหกงวดติดนะครับ งวดที่หกนะครับมาที่ชุดแปด เจ็ดนะครับ สูตรเก่างวดที่แล้วยังเข้าตรงๆนะครับ คลิปนี้เราจะมาเทียบกันสองสูตรนะที่เดินดีนะครับ สำหรับสูตรนี้ครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีคิดสูตรสิบแรกสูตรนี้ครับ นำตำเป็นหลัก หมื่นบวกกับหลักพันครับบวกกับหลักสิบบนแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับนี่จะเป็นสูตรสิบแรกครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับสิบแปดบวก ห้า ยี่สิบสาม บวกกันได้ในงวดแรกดินสามกับสี่ครับ สูตรที่สองจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับ สูตรนี้วิธีคิด นำตัวเป็นหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครับแล้วก็นำบวกด้วยหกคงที่ สามบวกกันสิบเอ็ดบวกสิบเจ็ด บวกได้เจ็ดกับสองครับ นี่คือหลักหน่วยครับจับกับสิบแรก ก็จะได้สี่ชุดนะครับชุดแรกได้สามเจ็ดชุดที่สองจับคู่มาได้สามสองจับคู่ได้สี่เจ็ด สี่สอง จะเป็นชุดเด่นล่างนะครับเด่นที่สี่ชุด ผลออก สามสอง นะครับ นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ สี่ที่งวดต่อมาครับงวดที่สอง ในงวดที่สองผลออกสามหกครับลองนำที่ออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรที่หนึ่งวิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันครับบวกกับหลักสิบบนแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ ห้าบวกเจ็ดสิบสองสิบแปดยี่สิบสามครับ บวกได้สามกับสี่ครับ ต่อมาครับสูตรที่สองครับจะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรนี้วิธีคิด หลักหมื่นบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักร้อยบวกกับเลขคงที่นะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหกบวกได้หกกับหนึ่งนี่คือหลักหน่วยครับจับกับสิบแรก จับผู้เด่นได้สามหก สามหนึ่ง สี่หก สี่หนึ่งครับ ออกสามหก วันที่สองออกที่ชุดสามหกชุดนี้นะครับ ถูกเป็นสองงวดครับต่อมาสถิติงวดที่สาม เรามาลองคำนวณเทียบกันครับงวดที่สามในงวดนั้นออกแปดห้าครับ ลองนำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณ ดูกันครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบนบวกด้วยเลขคงที่ครั้ง หกบวกเก้าสิบห้าบวกแปดยี่สิบสามยี่สิบแปดบวกกันได้แปดกับเก้าครับ หลักสิบที่ได้ในงวดที่สามเด่นแปดกับเก้า สูตรต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยครับบวกด้วยหกคงที่ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวก สิบสี่บวกหก ได้ศูนย์นำผู้ไปห้าแต้มครับ ก็เด่นที่ศูนย์กับห้านี่คือหลักหน่วยครับจับกับสิบแรก จับคู่เด่น ได้แปดศูนย์แปดห้าครับจับคู่เด่นออกมาได้เก้าศูนย์เก้าห้า ออกแปดห้า มาที่ชุดนี้ครับถูกเป็นสามงวด งวดต่อมาครับงวดที่สี่ ในงวดนั้นออกศูนย์หกครับ เรานำเรียกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ ก็มาเริ่มกันที่สูตรที่หนึ่งกันก่อนครับสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบนบวกกับ เลขคงที่ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองสิบสี่บวกห้าเป็นเก้าบวกกันได้เก้าศูนย์ครับ ต่อมาครับสูตรที่สองครับสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครับบวกด้วยหกคงที่แปดบวกสองเป็นสิบบวกหก สิบหก บวกไปห้าแต้มเป็นหนึ่งบวกได้หกกับหนึ่งครับ จับคู่ได้เก้าหก เก้าหนึ่งจับคู่เด่นออกมาได้ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์หกครับ นำสองสูตรที่คำได้จับคู่เด่นได้สี่ชุดนะครับก็ทิ้งมาหนึ่งชุดตรง งวดที่สี่มา มาที่ชุดศูนย์หกชุดนี้นะครับ ก็ถูกเป็นสี่งวด สี่งวดต่อมาครับงวดที่ ห้าที่ผ่านมาครับ ผลออกแปดเจ็ดนะครับ เรานำได้เอางวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรที่หนึ่งวิธีคิด หลักหมื่นบวกกับหลักพันครับบวกกับหลักสิบบนบวกด้วยห้าคงที่ครั้ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดสิบสองบวกสิบเจ็ดบวกกันได้เจ็ดกับแปดครับ สูตรต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับสูตรนี้วิธีคิด หลักหมื่น บวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ นำสามบวกสามเป็นหกบวกหกสิบสองบวกได้สองกับเจ็ด นำสองสูตรเดินดีจับคู่ออกมา ได้สี่ชุดเด่นล่างนะครับชุดแรกได้เจ็ดสองจับคู่ได้เจ็ดเจ็ดจับคู่ได้แปดสองและชุดแปดเจ็ด ออกแปดเจ็ด ก็ออกที่ชุดแปดเจ็ดคือชุดนี้นะครับ สถิติสองสูตรนี้ครับเดินมาแล้วห้างวดครับเป็นสูตรปักหลักสองสูตรนี้นะสูตรที่หนึ่งปักหลักสิบสูตรที่สองปักหลักหน่วยครับ สองสูตรจับคู่ออกมาจะได้สี่ชุดนะครับ ในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินยิงงวดที่ออกสามสองนะครับงวดที่สองสูตรที่ทำได้สามหก ออกสามหกงวดที่สามทำได้แปดห้าออกแปดห้า สถิติงวดที่สี่ทำได้ศูนย์หกออกศูนย์หก สถิติงวดที่ห้าทำได้แปดเจ็ดออกแปดเจ็ดตรงๆนะครับสูตรนี้เดินมาแล้วห้างวด นะครับ สถิติงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกนะครับ สำหรับวิธีที่สูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรปักหลักสิบแรงกับสี่ที่ห้างวดติด สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบน บวกด้วยห้าคงที่ หกบวกห้าสิบเอ็ดในงวดนี้สิบแรงบวกกันได้หนึ่งกับสองครับต่อมาครับสูตรหน่วยล่างสูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครับ หน่วยบวกด้วยหกคงที่ห้าบวกสามเป็นแปดบวกสิบสี่ครับ บวกไปห้าแต้มได้เก้าครับ นำสองสูตรจับกบกันก็จะได้สี่ชุดนี้ครับ ชุดแรกได้หนึ่งสี่ จับคู่เด่นได้หนึ่งเก้า สองสี่ สองเก้าครับ นี่คือชุดเด่นล่างวันนี้นะครับได้จากสูตรเดินดีสองสูตรปักหลักสิบหน่วยล่างนะครับจับคู่เด่นออกมาได้สี่ชุดนะครับ สีแดงวันนี้ก็จะเป็นงวดที่หกมาดูกันครับ งวดที่หกงวดนี้สูตรจะมาอีกไหม ลองนำมาเช่นไหมครับ ส่วนสูตรเก่าสูตรนี้ครับถ้าเรามาเทียบกันนะครับ สูตรเก่าก็ยังเดินดีอยู่นะครับแบบสี่ชุดตรงนะครับสูตรเก่าสูตรที่ได้แปดเจ็ดงวดที่แล้วนะครับมาตรงๆ สำหรับสูตรนี้ครับ ก็มาลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับ สำหรับสูตรนี้มาลงให้ดูเป็นงวดแรกครับสูตร อันนี้สถิติห้างวดนะถ้าเรามาเทียบกับสูตรเก่า วันนี้นะครับ ก็ชนที่ชุด หนึ่งสี่ครับ ก็ท่านผู้ชมลองนำไปเช่นไหมครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกตามสูตรนั้นนะครับ อันนี้สูตรเก่าเนาะที่ยังเดินดีนะครับ งวดนี้ครับเด่นล่างนะครับ เด่นที่เก้ากับสี่นะครับ งวดนี้ครับเด่นล่างก็จะเน้นไปที่สูตรนี้ครับ เก้ากับสี่งวดนี้นะครับ เลข เด่นล่างนะแบบสองตัวนะครับ ตัวที่ตัวเด่นวันนี้ก็จะมีมาล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ